โอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการใส่เส้นตารางใน Word ให้ตรงกันนะครับ โดยปกติเวลาเราใส่ตารางนะครับ แล้วก็ใส่จุดประนะคน แล้วก็ลากแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งการทำแบบนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะเส้นไม่ตรงและเสียเวลามันสูงมาก แต่ผมมีเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะนำมาใช้ อันดับแรกให้เพื่อนๆคลุมเลยนะผม คลุม หัวข้อตารางทั้งหมดจากนั้นคลิกขวาครับ ให้ไปที่คำว่าย่อหน้า จากนั้นให้มาตรงคำว่าบรรทัดและตัวแบ่งหน้าครับ จากนั้นมาตรงมุมล่างซ้ายสุดก็คือแท็บ ในแท็บตรงนี้นะครับผม อยากให้ตัวเลขหน้า จะอยู่กลางประมาณ 16.3 ก็แล้วกัน นะครับ 16.3 ผมอยากให้ตัวเลขอยู่กลางๆนะทุกคน 16.3 ทีนี้มาที่คำว่าเส้นนะครับ ผมต้องการเส้นประด้านล่างก็คือ มาที่หมวดของเส้นโยงและไปติ๊กที่หมายเลข2นะแล้วกดตกลงครับ เห็นไหมครับทุกคน ทีนี้เส้นประ มันจะเท่ากันเป๊ะมากๆ ทีนี้แค่ใส่ตัวเลขลงไปนะครับก็ได้แล้ว แค่ใส่ตัวเลขลงไป ไม่ต้องตกใจนะที่มันตัวเลขมันเพียงนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าผมทำไว้เกือบพอดีของเส้นตาราง ที่จริงอ่ะมาใส่ที่15มันจะพอดีมากแล้วนะ แต่นี่คือผมสาธิตตรงนี้เพื่อนๆสามารถนำไปแก้ไขปรับปรุงกันได้ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ หากใครถูกใจอย่าลืมนะผม คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคดีๆนะฮะ ในคลิปนี้ใน Word ในไฟล์ Excel ในการออกแบบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ